นี่ไงเอาเดินมาค่ะ เดินมาเอายิ้มเอาทำมือหน่อย ทำมือด้วย
คุณ
น่ารักจังเลยเอาเดี๋ยวไปถ่ายปู่ด้วยปู่ด้วยอ่ะเอาปู่พาทำหน่อย
คุณ ไหนดูปู่ฟัง
ไป มาหอดหม่องพักแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าหลานชายสิพาไปเที่ยวค่ะ เอาของมาไว้นี่ก่อน ตะวันก็กำลังจะตกดินแล้ว พาไปเที่ยวบูใส่บูหลานชาย นี่มันฮ้อนนะคะทุกคนต้นไม้ก็ยังบ่ค่อยเขียวปานใด แต่ดอกไม้นี่หอมหอมค่ะ เนี่ยดอกอันเนี้ยหอมจังเลยนะคะทุกคน ในห้องพักเคยมาพักอยู่นี่แหละค่ะ2 ปีที่แล้ว ค่ะ นั่งตรงไหนเนาะ แจ้งจ่างป่างเลย ไอ้หนูไปไหนเนี่ย แม่แม่
หายแล้ว ไหน
โอ้ประตูไหนประตูไหน วัดเจ้าใหญ่ วัดเจ้าใหญ่
เจ้าใหญ่
สวยจังเลย สวยไหมป้า บ้านสวยไหม
Beautiful พี่แสงโฟค่ะ beautiful beautiful ว่าบ่เคยเห็นจังซี่จังมันมหัศจรรย์เลยว่ะ มา ถ่ายฟิล์มให้เลยอันนี้ นะ จ้ะเอา อาค่ะ เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เบิ่งก่อน
เอาไปเต้น
ไปนั่งไปที่นี่ เอา
ไม่ยาถ่ายวิดีโอ
ครับหยอดตู้เลยครับ อันไหนก็ได้ก็คือจะเอาไปรวมกันเป็นกองเดียวกันนั่นแหละทั้งสองตู้ครับ หยอดตู้ไหนก็ได้ครับที่ท่านสะดวกครับ
ไม่ได้อุ้มกับปุกข้ามาเนาะนี่เนาะ อุ้มกับปุกข้ามาเนาะ
Put in เออเอาไป โอ้ เออ
ชนะให้โชคให้ลาภ
โชคลาภ
กายแข็งแรง
เออ เออ
โรคภัยก็หายไปเด้อ
โอเค ไป
ของทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุขแล้ว ขอให้ท่านจงมีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน
พาพระเอกขึ้นชิงช้าค่ะทุกคน ชิงช้างานวัด งานวัดพระใหญ่อยู่พุทธไธสงค่ะ หลานชายพามาเที่ยวนั่นล่ะค่ะ พระเอกก็ชวนขึ้นชิงช้า คนละ40 บาทค่ะ เดี๋ยวเบิ่งวิวข้างล่างนะคะ พู้นน่ะ มีแต่ของเล่น หลานในน้อยยายเจิมนี่เล่นทุกอย่างค่ะบ่ย้านบ่หยังเลยแค่2 ขวบกับ5 เดือนนี่นะคะทุกคน แต่รู้ภาษามากเลยค่ะ พระเอกก็ตื่นเต้นเบิ่งเบิ่งถ่ายรอบๆไป โบสถ์อันพู้นน่ะโบสถ์พระใหญ่นะคะ พระเอก <laughs> มักหลายพระเอกชวนขึ้นชิงช้านะคะ เครื่องเล่น พระเอกจะได้ยินเสียงเพลงนะคะทุกคนแต่ยายเจิมปิดเสียงไว้เด้อค่ะ เพราะว่ามันจะอิหยังติดลิขสิทธิ์นะก็เลยต้องปิดเสียงเพลงค่ะ ต้องพากย์เอานะคะขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่เข้ามารับชมเบิ่งดูพระเอก เต้นแยกๆๆๆเลยค่ะเอาเต้นลงไปพระเอก <laughs> นี่ก็ลงมาแล้วค่ะ ลงมาก็ถ่ายนี่แหละอันแนวขึ้นนี่เขามีแต่เด็กน้อยขึ้นแล้วล่ะ คนเฒ่าก็เลยอยากขึ้นค่ะ อันหลานยายเจิมก็พู้นน่ะ คนเดียวเด้อค่ะบ่ย้านเด้อค่ะทุกคน หลานสาวนั่นค่ะ ลูกของหลานชายไอ้ลูกของหลานชายนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าลูกพี่สาวใหญ่แล้วค่ะบ่ย้านค่ะทุกคน อยากขึ้นทุกอย่างเลยค่ะมึงดูเป็นตาซังตาซังน่ารักค่ะ น้องมะลิเขาจะพูดไทยกลางนะคะตอนนี้ย่าเขาก็มาขึ้นเห็นไหมคะ เขาก็จะมองเด็กฉลาดเขาไม่กลัวเลยค่ะ เขาจะขึ้นทุกอย่างเขาจะทำบอกว่าอะไรนะ2 นิ้วนะคะแต่เขาทำไม่ได้เขาก็เลยยื่น3 นิ้วค่ะ นี่ก็ย่าเขาก็พาขึ้น ก็คนหนึ่งก็40 บาท ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ก็40 บาท ราคาเท่ากัน ก็ขอบคุณทุกคนละค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย